เช้านี้ก็มีนัดเซ็นเอกสารกับธนาคารตั้งแต่เช้าเลย
วันนี้ลงมาข้างล่าง 10 โมงคืนไลฟ์เพชรถึงตี 1
พอเมื่อ ที่บ้านทานข้าวกันแล้วไม่รอเลยอาหารนะคะคิตตี้ก็ต้องทานเอสพัทก่อนเลยค่ะ
ก่อนทาน เพื่อจะได้บล็อกแป้ง
และ burn ไขมันเก่า
และน้องทำให้อิ่มนานขึ้นด้วย
เมนูวันนี้มีข้าวปลาทอดน้ำยำหอยจ้อแกงจืดไข่น้ำก็ห่อหมกส่วนพ่อพี่คิตตี้กินเจค่ะ
กับ ปู แล้ว ตอนนี้ก็ทานของโปรดได้อย่างสบายใจออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย
และ นี่เลยเงาะขวานแช่ช่องฟรีซของโปรดพี่คิตตี้จีดรู้ใจมากบอกว่าหวานเจี๊ยบเลย
พี่ การได้กินของชอบมันมีความสุขอย่างนี้นี่เอง
ชื่นใจสุด
มีใครชอบเหมือนกันไหมหลังจากนั้นนะคะวันนี้ก็มีสัมภาษณ์พนักงานสำหรับบริษัทนาตาชาเฮลท์แคร์ภายใต้แบรนด์นาตาชาเอสนะคะถึง4คนเลยคุยงานเพิ่มเติมกับทีมจัดซื้อ
ๆงาน ค่ะ และ หลังจากนั้นก็ไปคุยงานที่หน้าร้านทองต่อค่ะ
หน้าร้านทองตกแต่งธีมคริสต์มาสน่ารักมากๆเลย
และมีแจกของขวัญปีใหม่เพียบได้รางวัลทุกรายการซื้อเลยนะคะ
โดนบังคับใส่ชุดแซนตี้ด้วยค่ะ
วันนี้มีลูกค้ามานัดรับเพชรที่หน้าร้าน4คน
วงนี้ลูกค้า F จากไลน์นะคะสวยมากที่ก็ตรวจสอบความเรียบร้อย
ของสินค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ
และหน้าร้านเพชรนะคะใครมาสั่งซื้อหน้าร้าน
ทาดา
ก็จะได้จับรางวัลบนต้นคริสต์มาสนี้ด้วยค่ะแล้ววันนี้นะคะก็มี farewell พนักงาน2คนค่ะเราต้องออกไปดูแลคุณแม่และลูกพวกเราก็ใจหายมาก
มันมีความหมายเพราะว่าเราผ่านในช่วงที่มันยากมาด้วยกัน
ขอบคุณพี่เจี๊ยบกับพี่แอนด้วยนะคะวันนี้เลยเศร้ามากน้ำตาแตกกันทั้งออฟฟิศ
คะ
พี่สกอตก็ไม่อยากให้ทุกคนเศร้านะคะนางเตรียมเบียร์และโดนัทมาเลี้ยงทุกคนด้วยให้โชคดีกว่าจะได้ร่วมงานกันใหม่อีกครั้งนะคะ
ขอ จน